อ่านแล้วครับพี่
ครับพี่
ไม่ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
มายิง
เสียงไม้นะ
Ugh, my head hurts.
โอเค
Too much booze last night.
ไอ้ สัตว์เสียเวลาที่นี่เหี้ย
ใคร
Ugh,
เพื่อนแฟนไอ้เหี้ยบอกว่ามาเป็นแฟนแล้วโม้ไอ้สัตว์กูต้องตีได้เหี้ยด่าแม่งชุดใหญ่
okay, I'm up.
เบาอีสานซะด้วย
Jane, is that you?
อังกฤษหรือเปล่า
Where the hell am I?
ไม่ คนที่มันคุยอ่ะ
นั่งรถ
อ๋อ
I thought Jane was here, but never mind.
เฮ้ย
I gotta get home.
เฮ้ย <laughs> ลื่นปื้นเลยน้องของนี้
เฮ้ย เฮียเกินคาด เปิดไฟไงวะ มีไฟไหม ล็อก อะไรวะ อะไรคือล็อก ศูนย์เหรอ อ๋อ ยังใช้ไม่ได้ เดินได้แค่เดินอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เปิดประตู
What are all these things?
ตกนึกว่าอะไร C นี่ไงไฟฉาย
Huh.
เก็บ
Flashlight. Cool.
ใช้ไฟฉายไงวะ อ๋อ กด F วิ่งได้ปะวิ่งได้
ได้ ฝุ่น
ฮะ
ฝุ่นมันไอ
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
How can I get out of here?
อะไรวะอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
เชี่ยเสียงหลอนน่ะ
ฮะ เราอยากให้เธอหาแฟน
ผมไม่เก่งอังกฤษนะครับ คุณผู้ชมทุกท่าน
ไอ้เหี้ยคุยวะเนี่ย
เบาๆหน่อยไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ย พี่ฟังด้วยดิ แฟนเอ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงพระสวด
เอ้า
พี่ฟังให้หนูหน่อยดิ
เสียงพระสวดไอ้สัตว์
ไหนไหนไหน
เสียงพระสวด เสียงพระสวดไอ้ก่อน
พี่ฟังหนูหน่อยดิ แฟนหนูบอกว่า
โอเค
เราอยากให้เธอหาแฟนให้เพื่อนเรา
คุณกรณ์เสียงพระสวดครับ
ชีพหายแล้วคุณผู้ชม
นี่ไง น่ะไอ้นั้นน่ะ
อุ้ยเปิดได้ด้วย
ไอ้นั้นน่ะไอ้นั้นน่ะ เนี่ย
อ๋อ อ๋อ ปิดไง
มึงเปิดทำไมกู อย่าเปิดเสียงพระสวดดิกูกลัว
ไม่ได้เปิด มันเปิดเอง
ปิดใหม่ดิเมื่อกี้มึงกดยังไง
ปิดไงอะ นี่เหรอ
เออเอ้ยไม่มันปิดไฟวิ
เอ้า ปิดไงอะ
เออปิดละอันนี้คือปิดแล้วคุณก่อน
เรา
อ๋อ เปิดนะ
เธอทำไม
เอาล็อกล็อก
อ้าว เปิดไม่ได้
เอาล็อกล็อกล็อกหากุญแจ
เปิดอันนี้เปิดได้เปล่า อ๋อนี่ก็เปิดไม่ได้
ล็อก
เราต้องหาอะไรเหรอ
ต้องหากุญแจเอาคุณก่อน
ผมต้องหาอะไรครับพี่
คุณก่อนต้องหากุญแจนะ
เอ้ยนี่ไง
A key.
กุญแจ กด E อะ
เหี้ยเสียงหลอนเลย
เปิด เดี๋ยวใช้ไงวะกูไม่ได้อ่าน ใช้ไงวะ
ถือแล้ว
อ๋อนี่ไง
เรียบ
อุ้ย
เชี่ย
ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
It's chilly in here.
นี่ขนาดเดโมนะเนี่ย
Creepy.
เราจะรู้มันอุ้ย
อุ้ย
Hey.
ใครอะ
ใครอะเจ๊ก่อนเหรอ
ใครอะ
ใครครับเนี่ย
Hey!
เฮ้ย
You hear me?
ใครอะ
เฮ้ยมีบอกวิธีการเล่นด้วยรัน
วิ่งใครเราวิ่งเลยเหรอ
คอยเราหนีหรือเปล่าคุณนาย
ผมไปดูครับคุณกรณ์อะไรแดงๆอ่ะคุณกรณ์
เฮ้ยเปิดไม่ได้ด้วยเฮีย
อะไรอ่ะคุณลงไปดูดิ โอ้ยเชี่ยคุณกรณ์น่ากลัวมากครับ
อุ้ยห้องแดงอุ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
ตกใจจริง
ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะคุณกรณ์เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ
มันคืออะไรคุณกรณ์ผมกลัว
ใครมันโยนอะไรลงมาวะ
ไอ้เชี่ยใครโยนอะไรครับเนี่ยเช็ดเข้แม่งกู
เปิดได้ไหมไม่ได้ ใครมันโยนอะไรอ่ะ
คุณกรณ์ผมได้ยินเสียงเปิดประตูอะ
จริงไหม
ยิงคุณกรณ์ผมไม่ เฮ้ยนั่นไง
อุ้ย
ใครอะคุณกรณ์เข้าไปเช็คดิ
อย่าบอกนะว่าผมต้องเข้า โอ้
ใครอะซ้ายขวาก่อนซ้ายขวาก่อน นี่
ขวาขวา
เฮ้ย คุณกรณ์
ไม่จริง
คุณกรณ์ด้านหน้าเลย
กูกลับ
คุณกรณ์ปิดประตูเลยคุณกรณ์ปิดประตู
ปิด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 เออปิดให้มารยาทไม่ดี
ปิดไปไป
กูไปแล้ว
เช็คประตูก่อนได้ปะประตูอะลองดูดิเปิดได้ปะ
เปิดไม่ได้
ไม่ได้ โอ้ยหยิบน้ำอะหยิบน้ำ
กินบ้าง ผมขออนุญาตกินน้ำนะครับ
กินปะ
เรียบร้อยเลยคุย นางหมา อีควาย คุย คุย คุย
แล้ว AFK มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม
คุย
AFK อะ
คุย
เออไอ้เหี้ย
คุย
น่ากลัวคุณก่อน
เราต้อง
ไปเลยตามเนื้อเรื่อง
เราต้องทำใจนะครับ ท่านผู้ชม
น่ากลัวลากกันเลยครับพี่
เล่นตั้งนานยังไม่ได้กราบสวัสดีเลย
กราบสวัสดีพี่น้องบรรรักลุงตู่กันทุกคนนะฮะ
Wait!
ถูกใจแน่นอนคำนี้
รอด้วยบอกผีให้รอเหรอเพื่อน เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย
อยากเห็นหน้าผีอะพี่ ดูดิหน้าผี
เฮ้ยไฟมาคุณก่อน
Damn. Where did she go?
นี่ขนาด demo ยังกลัวไอ้เหี้ย
เดโมยังกลัวภาคหลักขนาดไหน
ไอ้เหี้ยกู
คุณกรณ์คุณไม่หากุญแจก่อน
คนเดียวกูไม่
What? That's blood!
เฮ้ย
กัน
เอ้า
รอยเลือดคุณกรณ์
เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ทางตันไม่ใช่เหรอ
คบกันกับโนบิติ
เมื่อกี้ทางตันไม่ใช่เหรอ
คุณกรณ์รอยเลือดครับ น่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะเขาแบบ
คบกันกับ
อะไรนะ ทำหมูไงทำหมูหัน
อ๋อหมู
อ๋อหมู
หมู
โอ้ หมูเลือดเยอะมากเลยครับ
โอ้กลับไม่ได้ด้วย
คุณผู้ชมหมูเลือดเยอะมาก
กลับ
ก็ตอนแรกเราลงทางนี้ไม่ใช่เลย
ก็ใช่อะก็
แล้วนี่คืออะไรคุณก่อน
เขาดักเราครับ
อะไรเขาจะให้เราไปทำ อุ้ย
เออ
คุณกรณ์เมื่อกี้แบบ
อะไร
ยาก
เฮ้ยคุณกรณ์คุณเห็นรอยตีนไหมคุณกรณ์
ไหน
น่าคุณกรณ์รอยตีน
เอ้ย
โอ้ย
เชี่ย
What's happened here? Where's the exit?
เฮ้ย
คุณกรณ์คุณจะไปทำหมูหันเหรอคุณกรณ์
ที่นี่ที่ไหนผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็น
ครั้งแรกเลยนะครับทุกคน
Hey, you!
เฮ้ย
อุ้ย
Can I ask you something?
คุณกรณ์
Oh my god!
เฮ้ย
เฮ้ย
วิ่ง
ไหนไหนผีไหนไหนขอดูหน่อย
ไม่เอาไม่เอากูไม่เอาเอาตันชิบหายแล้ว
คุณกรณ์
เอ้ยแอบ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 
ผีไหนผี
คุณกรณ์น่ากลัวมาก
โอ้โห คุณโกด
ออกดิออกไปออกไปต่อยมัน
โอ้เขาไปต่อยหาเลย
ต่อยออกไปต่อย
กูตาย
โอ้ ยคุณกรณ์เมื่อกี้เห็นป่ะจะจัดเลยครับ
เห็นครับเห็นครับ
คุณกรณ์คนนี้เหรอที่เขาจะทำเขาจะมาฝึกเราในการอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเขาทำหมูหัน เอ้าเขาหายตัว
เอ้าไอ้เหี้ยขโมยหาย
อุ้ย
แล้วผมต้องออกไปไหม
อุ้ย ชงชิงชงชิง
เขาอยู่ป่ะคุณกรณ์เขาไปละ
ผม
อะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้เชี่ย
เขาไปไหน
คุณกรณ์ต้องเรียนวิธีจากเขาแล้ว
ขมุย
ขโมยโอ้ไม่ได้เอ้าอะไรวะ
Damn! Where the hell am I?
ไปดูที่คุณก่อน
เออเออเออ
เขาไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เขาหายไปแล้ว
เขาวาร์ปหรือเปล่า
ก็เขาวับตรงนั้นไปแล้วเขาจะวับไปไหนกันมันเป็นห้องกั้นไม่ใช่หรือคุณก่อน
Where's the way out?
อะไรอ่ะ คุณก่อนไม่ดูอะไรเลยเหรอคุณ
ไม่ครับผมไม่ทนแล้วครับผมกลัวครับพี่
ไอ้เชี่ยแต่เมื่อกี้จะ
เฮ้ยไฟกระพริบ
เลย
เฮ้ยของหล่น
โอ้หนูครับคุณกรณ์หนู
อ๋อ
ไอ้เชี่ยคุณกรณ์ใจผมเต้นตึบตึบตึบเลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมก็กลัวครับคนเล่นยังกลัวเลยพี่
คุณกรณ์ระวังนะ
หนูออกไปก่อน
เอ้ย
เอาละ
ลิฟต์ได้ดิ
เอาคุณกรณ์ดึงเหรอ
ใช่แล้วผมดึงอยู่
ไอ้เชี่ยเสียงจิ้งจกคุณกรณ์
โอ้ย ใช้อะไรใช้ไงอ่ะ
ปะเจเหรอ คุณกรณ์แป๊บนึงนะ เหี้ยจิ้งจกไอ้เชี่ยตุ๊กแก
โอ้โห ไม่ใส่แล้วเหรอ
ครับต่อเลย
ใช้ยังไงอ่ะ
ผมคิดว่า มันต้องเอาไว้ให้ไข่อะไรสักอย่างเนี่ยคุณ ผมเก็บไว้ก่อนเลยคุณ
เก็บไงวะ
เก็บแล้ว
E
ไปไหนต่อ เฮ้ย
อุ้ย
คุณกรณ์ วิ่งไปไหนอะ
ลั่น ดื้อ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 ตึงดื้อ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 ตึงตึง
ทำอะไรก็ได้ผมไม่ได้ขอตังค์ใคร
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงเข้า
ทำมาโดยตัวเองโดยแม่ภูมิใจ
มีอะไรเปล่า มีอะไรมาไหม
ไม่นะคุณ แต่เมื่อกี้
พี่ยืมไม้หน่อย
ไม่มีเสียงเดินเลยอะ
พี่อย่าเพิ่งไปไหนพี่ยืมไม้แป๊บนึง
มาทำอะไร
แป๊บเดียว
มึงมาทำอะไร
แป๊บเดียว
มึงอย่าทำ ASMR กูไม่เอา
ไม่หนูไม่ใช่ ASMR
อย่าดึง
อย่าดึงไลฟ์สดอยู่
มีไม้ไหม ไลฟ์สดอยู่ไง ไลฟ์สดอยู่ไง
อัดคลิปไป
อัดไลฟ์สดอยู่ไง
อัดคลิปนั่นแหละไอ้สัส
แม่เดี๋ยวถูกฟังเสียงอยู่ปะ
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องเดก
ไม่เอา
ไม่อ่ะ อันเดียวเพื่อผัก
ไม่ต้อง
เอ้ยน่าพี่อย่าดีพี่
อย่า มัน
คำว่าพี่น้อง
อะไร
สวัสดีครับวันนี้ผมมาช่วยพาคุณโกนะฮะไปฮะ ชื่อตุ๊กแก พี่
เสียงตุ๊กแก
ชีวิตจริงเนี่ย
ใช่เลย
เออ
ไอ้สัส อย่ามาอยู่ใกล้กูมันอึดอัดไอ้สัสเฮ้ยคุณก็ตัวอี้มีอะไรเปล่าคุณตัวอี้เมื่อกี้ เหมือนจะกดได้คุณลองดูเช็คดูก่อน เมื่อกี้เหมือนมันจะทำอะไรได้นะคุณ
นี่ไงไม้ที่เยี่ยมยอดต้องมีอันนี้ที่เยี่ยมยอด
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แต่เมื่อกี้คุณกรณ์เห็นไหมครับพอเราเข้ามาในห้อง
พูดดีๆที่เป็นผมขี้เกียจฟังคุณละ
เห็นครับ
มันหมุนเลยนะครับคุณกรณ์เหมือนเขาเล่นบาส
สวัสดีที่คุณเรียกผมรับได้ทุกความเหรอ พี่หนูขอใช้อนุญาตใช้เสียงดังหน่อยนะครับ
ลองเดินไปซะ ตั้งใจกล้าหน่อย
หาผู้จะได้
เดินไปเลยมันไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้อ่ะ
คุณจะไปไหนอ่ะ เปิด
อืม
It's chained.
ล็อก นี่ไงผมว่าละ คุณเปิดเลยเหรอ คุณกรณ์ไหวเปล่า มันต้องเดินไม่ต่ออ่ะคุณ
มีเสียงอะไรไหมคุณนุ
ไม่อ่ะคุณมี
เฮ้ย
นั่นไง
อ้าว โอ้โห
มีแค่เสียงของตกครับ
ไม่ตกอย่างเดียวครับ
คุณผมว่าออกไม่ได้นะ เรียบร้อยแล้วคุณ ไอ้เหี้ยละอุ้ยโทษนะครับ วันนี้อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะฮะ
ผมตาย เชื่อไหม ไปแง้มด้วย
ไม่แง้มด้วยคุณ
แง้มให้ด้วยต้อนรับจริง
เออคุณผู้ชมครับ
ก็คือคุณไม่อยากให้ผมช่วย
เงาใครอ่ะ
เงาใครอะ
หาช่วยให้หาแฟนให้คุณแล้วใช่ไหมครับโอเคครับบ๊ายบายครับกู
เงานี่ป่ะ เออน่าจะใช่แล้วคุณ
ใช่จริงๆด้วย
มันไปแล้วคุณ
แล้วมาโผล่เงี้ย
เมื่อกี้คุณเห็นไหมครับดำปี่แล้วคุณ นิโกเยือนโลก
ผมไม่เข้า
ดูอึ้งก่อนไหมคุณ
ได้
โอ้โหฝุ่นเต็มแล้วครับ
อื้อหือ
เออ
อื้อหือเปิดไม่ได้เลย
คุณช่วยพูดดีๆหน่อยไหมครับ คุณไม่อยากจะเข้าแล้วแซวอ่ะ คือคุณ พูดดีๆหน่อยได้ไหมครับผมขี้เกียจฟังคุณพูดแล้วน่ารำคาญอ่ะ ผมฟังคุณน่ารำคาญอ่ะเสียงก็แหลมจั๊วะเลยอ่ะ
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียน
ช่วยไม่ได้นะเสียงคุณแหลมจั๊วะแล้วก็อยู่ดีมาบอก
คุณคิดว่าแปลกๆไหมชุดนักเรียนอะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่นี่แหละ
อยู่ดีคุณมาพูดคอมเมนต์เนี่ย
ผมก็ว่างั้นครับ
พูด
อุ้ย
คุณพูด
คุณกรณ์
แบบ
เมื่อกี้เขาอะไรอะเดมซี่โรไซเหรอ
พูดดีๆหน่อยไหมครับเนี่ยคุณแล้ว
เอ้า
อ้าว
แล้วผมจะไปไงอ่ะ
คุณพูดอะไรไม่รู้น่ารำคาญจัดเลย
เหมือนว่า ในนี้น่าจะมีคนมันชอบเผือกด้วยเนาะ
เหมือนผมจะโดนเล่น ใช่ไหม
อุ๊ เหมือนเสียงเลือดนะคุณกรณ์เมื่อกี้ตอนที่คุณเหยียบอะเออใช่อ๋อไม่ใช่ผมได้ยินเสียง
อุ้ย
แล้วแม่งสะท้อนด้วยเหรอคุณ โอ้โห
โอ้โหเอ้ยแอดอะ
โอ้ย
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
โอ้โห
<laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่
เดินไปเลยคุณ อือหือ เฮ้ยคุณก่อนคุณดูในลิ้นชักอะไรนั่นหน่อยดิ เพื่ออาจจะเปิดได้นะลองดู
คือมาพูดตรงนี้
เปิดได้ปะ
เราต้อง
ๆไม่
หาให้จริงๆเนี่ย
ไม่ได้โอเค
แล้วเพื่อนเธอไม่เข้าเกมแล้วแปลว่าเราหาไม่ได้
เปิดไปเลย
ถึงจะให้เราหา
โอเค
ช่วยไปบอกเพื่อนเธอด้วยนะ แล้วก็บอกว่าให้พูดดีๆด้วยนะ
ปิดล็อกคุณ มันล็อกมันล็อกล็อก
โอ้โห
โอ้โห
ผมกลับได้ไหม
เข้าไปเลย เข้าไปก่อนเลย เหมือนจะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะ
ติด
มันต้องเดินไปต่อนะคุณ
แม่ง
แป๊บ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 ชิมบึ้ง
เสียงเสียงหลุด
ซิมก่อน
ร้องเสียงก่อนเลย
เฮ้ยเบาๆหน่อยดิเขา stream กันอยู่
ตอนนั้นพี่หนูกำลังจะดับเพื่อไอ้ดับ ไฟเพื่อน
อยากแย้งก็มาอยู่ด้วยกัน
เรื่องไปชิ้นหนึ่งอะ
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับคุณนาย
ฮะ
ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่ม
คุณช่วยพูดภาษาไทยหน่อยได้ไหมครับผมไม่ค่อยได้ยินคุณช่วยพูดภาษาไทยหน่อยเขาสวยคุย
ผมไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ๋อห้องนี้ล็อกไม่ได้เอ๊ะล็อกไม่ได้อะไร
ภาษาไทยคุณไม่พูดได้ไหมอ่ะ
เปิดไม่ได้
3:10 แล้วครับทุกคน คุณกรณ์ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบ
This woods blocking the way.
แล้วผมต้องการหาอะไร อุ้ย
นั่นไงคุณกรณ์ผมว่าแล้วทำไมถึงเงียบ คุณ
ผมต้องไปใช่ไหม
มันก็เดินอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ยไม่ไปไหนเลยยิดเข้ ระวังนะคุณกรณ์ ก็ห้องเดิมไม่ใช่หรือคุณ
เพิ่มเติมคือห้องรกกว่าเดิม
ใช่แล้ว
นี่ผมจะไปยังไง ผมไปไม่ได้ หรือว่าห้องนี้วะ
อุ้ยจิ้งจก
ไม่ได้ ห้องนี้แหละ ผมคิดว่ามันน่าจะมีพวกค้อนอะแต่ว่านะ
พี่ให้ทายว่าคือใคร พี่ ให้ทายว่าคือใคร
ไอ้
ใช่หน้ามึงบูดชิบหายเลย
บ้ามาจากไหน
ฮะ
บ้ามาจากไหน เฟซมาไง
ตกใจ
อะไรพี่
มาจากไหน
ในแชท
ช่างมันละ
คือผมต้องไปทางไหน
ว่าเราต้องหาของก่อน คุณดูในตู้ที่คุณกรณ์เงียบ
หืม
เสียงเงียบ ไม่มีเสียงเลยคุณกรณ์
มีเสียงยัง
ไม่มีเลย มีแต่เสียงเดินคุณ
หรือว่าทางนี้วะทางนี้มายังอ่ะยัง
ยัง
จำได้ว่ามันล็อกใช่ไหม ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มี
คุณเปิด
ไม่ได้
ซ้ายซ้าย โอเค
นี่ไง
นี่ไงแฉลง
โลกนี้
เฮ้ย
เอ้ย
คุณกรณ์เสียงมา
ผมโดนล็อก
ฮะ
โอ้
โอ้โอคุณกรณ์
เฮ้ยผีช่วยตัวเองอยู่นี่หว่า
เงียบดิเขาอันนี้ โอ้เสียงกระสุนปืนเต็มเลยครับคุณผู้ชม
ไปแล้ว ตอนแรกมันเงียบ
อุ้ย
ฮะ
มีปิดประตูส่งท้ายด้วย
ตอนแรกมันเงียบอะ ตอนนี้ก็เงียบละ
ก็นึกว่าโดนล็อก
ที่ไหนได้มันล็อกให้เราเอง
วิ่งดื้อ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 
ขายเลยคุณ ค่อยๆเดินนะ คุณสมมุตินะว่าถ้าเราไขอย่างเงี้ยแล้วผีมันวิ่งมา
ตาย
ตายคุณว่างั้นไหมตายก่อน
อือหือ
มาคุณก่อนเพิ่มพลัง ก่อนจะวิ่ง เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะทุกคน เพิ่งเล่นครั้งแรก
สลับไหม สลับไหม
มันเลยไม่เป็นคุณ
เอาไปก่อน พร้อมนะครับ
Let's go
วิ่งไม่ได้ด้วยไอ้หนู
เสียงไอวะคุณกรณ์ เสียงไอเหรอ
ฝุ่นเต็มเลยอ่ะ
ไอหนักด้วยคุณ
อุ้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้
What's that sound?
เสียงอะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ยคุณกรณ์
ตุ๊กตาอยู่ในท่อเลยเชื่อ
เสียงร้องคุณกรณ์
ร้องไห้
เสียงร้องคุณกรณ์ คุณกรณ์เสียงร้อง คุณกรณ์เสียงร้องผมกลัวมาก
อะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงร้องเหมือนเสียงร้องของเด็กอะ
เออประตู
เพิ่งปิดเมื่อกี้ด้วย คุณกรณ์เสียงร้องยังร้องอยู่เลยอะ เฮ้ยเสียงเงียบไปเลยคุณกรณ์
นะครับเราจะมา speedrun กันนะฮะเรา
เสียงแมว เฮ้ย
ไหนแมวแมวอยู่ไหน
คุณกรณ์
แมวอยู่ไหนครับ อุ้ย
อุ้ย เอฟ อุ้ย เรียบร้อย ไอ้เชี่ย คุณกรณ์ จะเอ๋ต่อหน้าเลยเย็ดเข้ โอ้ใจหายไอ้เชี่ย
ก็คลิปนี้มาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีครับผม
ไซโยนาระ